มารอดูกันว่ามันจะออกไหมนะคะ เป็นยางลบ เป็นยางลบ ขัดแล้วก็ไม่ออกนะคะ เป็นยางลบรองเท้า ซื้อในอินเทอร์เน็ตพี่น้องเอ้ย ลบยังไงก็ไม่ออกนะคะ ขัดก็ไม่ออก แต่ไม่กล้าแช่น้ำนะคะ ก็เลยต้อง หาวิธีนี่ ดีขึ้นอยู่นะ นี่ฝั่งที่ทำแล้วเห็นไหม อันนี้ฝั่งที่ยังไม่ทำ ขัดยังไงก็ไม่ออกนะคะ เยี่ยมเลย ข้างนี้ทำเสร็จแล้ว ข้างนี้ยังไม่ทำ เห็นไหม เนี่ยขัดยังไงก็ไม่ออกนะคะ ข้างๆอันนี้ทำแล้วนะ ข้างหลังนี่ อืม เป็นสีขาวไง เปื้อนง่ายนะคะพี่น้อง เราก็เลยต้องขัด เหมือนยางลบเลยนะคะ เหมือนยางลบลบ ปากกาลบดินสอแล้วนี่แหละค่ะ ดีอยู่นะคะ อืม confirm นะคะ ดีอยู่ มันก็จะออกมาเลย ใครที่มีปัญหามันต่างนะคะ นี่ ขัดแล้วก็ไม่ออกนะคะ โดยเฉพาะพวกยี่ห้อเนี่ยค่ะ มันจะออกยากมาก เราก็ไม่กล้าแช่น้ำเนาะ ไม่กล้าซักนะคะ ซักก็ต้องซักแห้งเอาค่ะ อืม เห็นไหมคะตรงเนี้ย ต้องแบบ ขัดอย่างนี้เลย เริ่มออกแล้วค่ะ เห็นไหม ยี่ห้อทอมมี่นะคะ หนังมันก็จะแบบ ซักไม่ได้อะเพื่อนๆนะคะ อืม ค่ะ ไหมเอี่ยมเลยเนาะ